วิธีแก้ปัญหาแป้งทอดตกค้างในกระทะค่ะ หลายครั้งที่จักทำอาหารและจักแนะนำว่าเอาหมูเอาไก่ไปคลุกแป้งแห้ง หรือมีการเอาแป้งใส่ลงไปในน้ำมันก่อนจะเอาเนื้อสัตว์ลงไป สิ่งที่ตามมาก็คือว่าเราจะเจอเศษแป้งที่ตกค้างอยู่ในกระทะ ถ้าเราจะทอดของชุดใหม่เนี่ยก็จะทำให้ของไม่น่ารับประทาน วันนี้มีเทคนิคดีๆมาบอกว่าทำยังไงถึงจะเอาน้ำมันนั้นกลับมาใช้ได้อีกหนึ่งรอบค่ะ มีวิธีการ 2 แบบค่ะ วิธีแบบแรกก็คือเอากระชอนตาถี่นะ ซึ่งก็อาจจะไม่ใช่ทุกบ้านที่มีนะ ได้แบบนี้บ้างนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งคือเราใช้ข้าวสวยเนี่ยแหละค่ะ น้ำมันยังร้อนอยู่เนี่ยนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ ตัวข้าวเนี่ยเขาจะไปเกาะตัวเศษที่มันหลงเหลืออยู่อะค่ะในกระทะนะคะ บางคนบอกว่าอ่ะข้าววันนี้อร่อยเลย ไม่ได้เอามากินนะคะ แป๊บเดียวนะคะ นาที 2 นาทีพอนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะว่าเศษแป้งเขาจะมาเกาะที่ข้าว แล้วเราก็ช้อนออกค่ะ น้ำมันที่มีเศษแป้งอยู่ค่ะเขาก็จะใสขึ้นนะคะ จริงๆอันนี้มันก็น่าอร่อยเหมือนกันนะ เท่านี้เราก็จะได้น้ำมันที่สามารถเอาไปใช้ในรอบถัดไปที่ทำให้ทอดของและยังสวยได้อยู่ค่ะ ไม่แนะนำให้ใช้ซ้ำหลายครั้งนะคะ จริงๆอาจจะทำแค่ 1 ครั้งก็พอนะคะ เพื่อเก็บเศษสิ่งสกปรกที่หลงเหลือในกระทะออกก่อน ก่อนที่จะทอดของชุดใหม่ค่ะ